สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับวันนี้นะครับมาแต่เช้าเลยนะครับ มา ตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าไปให้กับพ่อใหญ่ทองคูณแล้วก็แม่พูนทรัพย์นะครับสำหรับแปลงหญ้าที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ นี่นะครับเหลือแค่เฉพาะฝั่งนี้นะครับ ถึงต้นไม้อ่าตรงนั้นเองนะครับ แต่สำหรับแปลงนี้นะก็เพิ่งเริ่มตัดได้สองวันสามวันนี้นะครับดูนะครับช้างสามเชือกก่อนหน้านี้นะครับ มาเมื่อวานก็ออกไปหนึ่งเชือกแล้วนะครับออกไปหนึ่งเชือกแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือช้างที่ป่วยรักษาอยู่นะครับสองเชือกนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็มา ตัดพร้อมกันนะครับสำหรับ ควานนี้ก็เป็นควานของน้องสมโอนะครับที่กำลังตัดอยู่นะครับดูหญ้านะครับขึ้นไม่ทันนะครับ ก็ยังไม่พอตัดนะครับ ปกติก็ต้องปล่อยให้ไว้ให้ยาวกว่านี้นะครับเนื่องจากหญ้าทางโรงพยาบาลก็หมดแล้วนะครับยังเป็นต้นอ่อนๆอยู่เลย นี่ นี่ก็อีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับฝั่งนี้นะก็อีกหนึ่งแปลงเล็กๆนะครับ ก็เหลือสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแปลงที่แปลงหญ้าของโรงพยาบาลนะครับก็ต้อง กินประหยัดประหยัดนะครับ สำหรับแปลงหญ้านี่ครับขึ้นไม่ทันนะครับยังสั้นอยู่ ยังอ่อนยังอ่อนนะครับยังอ่อนต้นยังอ่อนอยู่เลย นี่นะครับสำหรับเมื่อก่อนเคยตัด ตอนเช้าวันละสองเที่ยวเย็นวันละสองเที่ยวนะตอนนี้ก็ต้องลดมา เช้าหนึ่งเที่ยวหนึ่งคันนะครับเย็นก็อีกหนึ่งคันนะครับก็จะกิน ต้นกล้วยนะครับกินต้นกล้วย ทดแทนเอานะครับเพราะว่าหญ้าขึ้นไม่ทันนะครับขึ้นไม่ทันนะครับดูแปลงฝั่งนี้ก็ ยังสั้นอยู่นะครับยังไม่พอที่จะตัด นี่นะครับก็ยังสั้นอยู่เลยนะครับ ครับแปลงนี้ก็ยังสั้นอยู่นะครับแต่ก็ยังยังยาวกว่าทุกแปลง ก็คุณหมออนุญาตให้ตัดได้นะครับนี่นะครับก็พากันมาตัดนะครับแต่เช้าเลย อ่าเดี๋ยวมาสายเดี๋ยวอ่าแดดจะออกจะร้อนนะครับจะตัดลำบาก นะครับจะคัน อ่าอันนี้สำหรับของพ่อใหญ่นะครับแล้วก็แม่พูนนะครับ เดี๋ยวนะครับก็ต้องไปตัดต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเสริมทดแทนนะครับ นี่นะครับอ พอตัดหญ้าเสร็จนะครับก็จะมา ป้อนนะครับป้อนหญ้าพ่อใหญ่ต่อนะครับ สำหรับหญ้านะครับนี่ที่ยังเหลืออีกเมื่อเมื่อวานนะครับตัดเมื่อวานนะครับก็จะเหลือไว้ป้อนช่วงเช้า นะครับช่วงเช้าอีก ก็ อ่า ไปตัดต้นกล้วยนะตัดต้นกล้วยเพิ่มนะครับสำหรับนี่นะครับก็จะกินไว้กินช่วงสายๆนะครับช่วงเที่ยงนะครับสำหรับก่อนจะล้างแผลนะครับก่อนจะล้างแผลนะครับกองนี้ก็ต้องป้อนให้ผู้ใหญ่ให้กินให้หมดนะครับเมื่อเช้าก่อนจะไปตัดก็มาป้อนนะครับป้อนแล้วนะครับป้อนอ่าไว้บ้างแล้วก่อนที่จะไปตัดหญ้ามาครับ นี่พ่อใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ยังไม่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับก็อาจจะ ยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าเป็น ที่บริเวณที่ให้พ่อใหญ่อยู่เมื่อคืน ก็ ต้องป้อนหญ้าก่อนแล้วก็ไปตัดหญ้าเพราะว่าเดี๋ยวนะครับแดดจะออกร้อนนะครับวันนี้รู้สึกว่าแดดจะร้อนมากนะครับ นี่นะครับก็จะป้อนนะครับหญ้าตรงนี้ให้หมดนะครับสำหรับแม่พูนนะครับ อ่าเดี๋ยวนำหญ้าลงนะครับไว้ตรงนี้ให้กับพ่อใหญ่บ้างแล้วก็อาจจะเข็นนะครับเข็นมาให้กับแม่พูนแม่พูนก็จะอยู่ฝั่งนี้ แม่พูนก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่าต้องป้อนหญ้าพ่อใหญ่ก่อนแล้วก็ไปตัดหญ้ามาเดี๋ยวแดด จะร้อน อ่าดูนะครับ เป็นอะไรแม่พูนดูยกหัวใส่เลย อ่า อ่าเดี๋ยวนำมาให้กินนะครับเดี๋ยวนำมาให้กิน ดูเขาทำนะดูทำหน้าตา ท่าทาง ท่าทางเป็นเอกลักษณ์นะครับแม่พูนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหูเขาก็จะ อ่ากลางใหญ่เลยนะครับถ้าควานเดินเข้ามาหรือว่าไม่ใช่ควานก็แล้วแต่นะครับแม่พูนก็จะกลาง จางกลางหูนะครับนี่ สำหรับฝั่งนี้ก็ อ่าพังส้มโอนะครับอาการก็ ดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นขับถ่ายปกตินะครับสำหรับเมื่อวานก็มีช้างนะครับเข้ามารักษาแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะครับเมื่อวานนะครับหนึ่งเชือกนะครับก็ ยินดีกับเจ้าของนะครับที่ช้าง หายนะครับป่วยนะครับหายป่วยเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวไปป้อนหญ้าพ่อใหญ่ต่อนะครับนี่นะครับพ่อใหญ่ ป้อนหญ้าอีกแล้วก็จะได้ไปตัดต้นกล้วยนะครับสำหรับ ไปตัดต้นกล้วยก็ตัดช่วงไหนก็ได้นะครับ ก็แต่ก็ต้องป้อนหญ้าพ่อใหญ่ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็จึงค่อยไปตัดนะครับ ตัดต้นกล้วยมาไว้เพราะว่าต้นกล้วยนะครับเป็นต้นสูงนะครับก็จะเป็นร่มได้นะครับตัดช่วงไหนก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ พังอาควานของพังอาส้มโอ ครับล้างแผลเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งจะปล่อยนะครับฝั่งนี้ให้พื้นแห้งนะครับให้พื้นแห้งดีนะครับแต่ถ้าพ่อใหญ่จะอยู่ที่เดียวตลอดนะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่จะฉี่จะถ่ายนะครับเดี๋ยวพื้นจะแฉะตลอดนะครับเดี๋ยวจะเป็น ที่นะหมักหมมของเชื้อโรคนะครับก็ต้องย้ายนะครับมาอยู่ฝั่งนี้ซึ่งฝั่งนี้จะอาจจะไม่มีหลังคาจะโดนแดดนะครับแต่ละวันนะครับแดดจะส่องถึงตลอดนะครับพื้นตรงนี้ก็จะปลอดจากเชื้อนะครับ พอหาแดดร้อนๆนะครับช่วงประมาณบ่ายนะครับช่วงบ่ายเดี๋ยวก็จะพาพ่อใหญ่เข้านะครับเอามาอยู่นะครับที่เดิมตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้พื้นที่แห้งก่อน มาดูแผลพ่อใหญ่นะครับตอนนี้นะครับก็หลังจากล้างแผลนะครับใส่ยาทายา นี่นะครับดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับแผลเป็นสีชมพู ยาก็ป้อนอ่าป้อน ไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับก็จะ อ่า ป้อนอีกนะครับแต่ว่าต้องพาแม่พูนนะครับลงน้ำกินน้ำก่อนนะแม่พูนก็จะรออยู่นะครับรออยู่ฝั่งโน้นครับ อันนี้ยาก็ที่ตัดมาเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวต่อเดี๋ยวก็ต้องไปตัดต้นกล้วยมาเพิ่มอีกนะครับต้องตัดต้นกล้วย ดูอาการพ่อใหญ่นะครับเป็นยังไง นะครับ อ่าไม่อยู่นิ่งเลย ไม่อยู่นิ่งเลยนะครับเมื่อสักครู่นะมีรถแห่นะครับผ่าน นะครับหน้าโรงพยาบาลนะครับพ่อใหญ่ก็โอ้โหนะครับหู หูตั้งนะครับหัวเชิดเลยนะครับพ่อใหญ่เมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าเสียง ดังนะครับ ดูแม่พูนนะแม่พูนอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะได้พาแม่พูนนะครับกินน้ำอาบน้ำแล้วก็จะได้ทำความสะอาดบริเวณตรงนี้นะครับที่แม่พูนอยู่ อ่าก็จะไปตัดต้นกล้วยเพิ่มครับ ตัดต้นกล้วยเพิ่มนะครับก่อนที่จะไปตัดต้นกล้วยนะครับก็ ควานต้อง อ่าเดิน ต้อง กองทัพนะครับกองทัพต้องเดินในท้องนะครับตอนนี้ก็ สายมากแล้วนะครับ ก็จะประมาณนะครับประมาณนี้ทุกวันนะครับจึงจะ เสร็จภารกิจนะครับควานจึงจะได้ทานข้าวกินข้าวนะครับทำกับข้าวนะครับ ดูแม่พูนนะครับ อาการเป็นยังไงบ้างนะแม่พูนเมื่อสักครู่มีรถนะขบวนแห่นะครับเดินผ่าน อ่า หน้าโรงพยาบาลนะแม่พูนก็ ตกใจนะครับเพราะว่าเสียงดังมากนะครับ สงกรานต์ปีนี้นะแม่พูนนะกับพ่อใหญ่ก็คงจะไม่ได้ปะแป้งกันนะครับเนื่องจาก ต้องมาอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับแม่พูนก็ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ พ่อใหญ่นะครับจะกินหญ้าเองแล้วนะครับพ่อใหญ่ นี่นะครับพ่อใหญ่จะกินหญ้าเองแล้วนะครับเดี๋ยวหญ้าจะบาดมือนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องยกออกนะครับต้องยกออกมาไว้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะพ่อใหญ่มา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 ดิมา นี่นะครับต้องนำหญ้าป้อนให้กินนะครับไม่งั้นพ่อใหญ่จะกระวนกระวายนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ยังกินหญ้าเองไม่ได้นะครับ อ่าสำหรับปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้พ่อใหญ่ก็ไม่ได้ไปปะแป้งสาดน้ำเลยนะครับ อ่าก็ต้องมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพ่อใหญ่นะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ